คุณเห็นในสิ่งที่เขาบิดไหม คุณเห็นในสิ่งที่เขาบิดเบือนไหม บิดเบือน ณ ตอนนั้นวันนั้นใครอยู่ในพื้นที่ ผมถามพี่ๆลุงป้านาหน่อย ใครอยู่ในพื้นที่อยู่ในสถานการณ์นั้น ณ ตอนนั้น พ่อพระเอกและแม่นางเอกอยู่ตรงนั้นไหม พ่อพระเอกและแม่นางเอกกกอกอยู่ตรงนั้นไหม เขาอยู่บ้าน เขาไปรับพระ แล้วเขาไปส่งพระ แล้วผมถามนะว่าใครอยู่ตรงนั้น ใครอยู่ตรงนั้น เงียบๆก็ดีนะ เงียบๆไม่พูดไม่จา เฉยๆไว้ก็ไม่มีใครอะไรมากมายนะ นี่เล่านิทานให้ฟังนะ เงียบๆนิ่งๆอย่าแสดงอาการอะไรมากมายนะ ผมถามหน่อยนะ คนที่ออกอยู่บ้าน ระหว่างพ่อพระเอกและแม่นางเอกอยู่บ้านแม่งโคตรไกลเลยนะห้วยปุ่งแล้วไกลนะ กับคนที่อยู่ใกล้ๆบ้านคนชื่อออ่างนี่นะกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้สร้างอะไรอยู่ไม่รู้ ใครอยู่ใกล้หรือใครอยู่ไกล ผมถามหน่อยสิว่า หมาทำไมไม่เห่ามันจะเห่าได้ยังไง หมามันจะเห่าได้ยังไง ห้ามมาพิมพ์บอกชื่อนะ อักษรย่อได้ อยู่ในนิทานนะ หมามันจะเห่าได้ยังไงเพราะคนคนนั้นรู้จักกับสุนัขอยู่แถวๆนั้นทุกตัว เหมือนกันกับ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเข้ามาที่เถียงนานาแต่นะ เข้ามาที่นะไอ้ไหลนะหมานาแต่จะไม่เห่าสักแอะเพราะหมานาแต่รู้จักกับคนคนนั้น รู้จักกับคนคนนั้น มันบ่เห่า บ่เห่า ไอ้นินจาเหรอไอ้สมุไรไม่เห่า มันจะกินได้กระดิกหางดิ๊ด มันจะไปเห่าได้ยังไง มันจะเห่าเหรอ มันบ่เห่าดอก ไม่มีทางไม่มีทางที่หมาผมจะเห่าเพราะมันรู้จัก แล้วสำคัญคืออะไรรู้ไหม วันนั้นเนี่ย คนคนนั้นทำอะไรอยู่ อยู่ที่บ้านตุ๊กตาตัวนั้น ทำอะไรอยู่ อยู่ที่ตุ๊กตาตัวนั้น เดี๋ยวถามว่า หมาจะเห่าแล้ว มันสิเห่าได้จั่งใด มันสิเห่าเฮ็ดหยัง มันจะเห่าทำไม ก็เขามาทำงานทุกวัน มันจะเห่าเฮ็ดหยัง บ่เห่า ดังนั้นตัวตุ่นก็มองว่าใครที่มาหน้าบ้านของเจ้าของตุ๊กตา หมาทำไมไม่เห่า มันจะเห่าเพราะว่าคนแปลกหน้าใช่ไหม คนไม่แปลกหน้าก็ไม่เห่า อ๋อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็โยนไปให้พ่อพระเอกกกอก ทุกสิ่งทุกอย่างก็โยนไปให้เขา แต่ไม่มีใครถามว่า มีใครบ้างที่หมาตัวนั้นไม่เห่า อีหลีนี่นะ ใครที่เคยมาเนี่ย เอ้า มันรู้จักนะ หมานี่นะ หมานี่มันไม่จำกลิ่นได้ ไม่มีทางเห่า โน ไอ้นินจาเหรอ ถ้ามันรู้จักใคร มันเคย นั่นนี่ไม่เห่า ผมถามหน่อยสิว่า น้าแตถามหน่อยสิว่า ระหว่างพ่อพระเอกอยู่นู่นไกลนู่น กับใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆ อยู่ข้างๆ เจ้าของตุ๊กตาล่ะ ทำไมหมามันไม่เห่า มันจะเห่าได้ยังไง ฮะ มันจะเห่าได้ยังไง เพราะมันเคยเห็นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เข้าใจไหมล่ะ ผมถึงบอกแล้วไงว่า นี่คือนิทานนะ ถึงทุกวันนี้ออกมาบิดเบือนข้อมูล ออกมาบิดเบือนอะไรหลายๆ อย่าง เงียบไว้ก็ดูดี แต่พูดมากก็รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบความรู้สึกของคนที่เขาจำเป็นต้องจินตนาการว่ามันเกิดอะไรขึ้น ระหว่างคนใกล้กับคนไกลล่ะ ตอนนี้เป็นยังไง ใครที่ออกมาเซฟเจ้าของตุ๊กตาแบบระเบิดเถิดเทิง ว้ายตายแล้ว น้ำลดตอผุด ว้าย ตอหาแต่ผุด 3-4 ปี น้ำหาแต่ลด พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วเจ้าของตุ๊กตาก็มาเซฟเขาแบบ โอ๊ย จะเป็นคักเป็นเนนะคะ เล่าให้ฟังเป็นวิทยาทาน อย่าเพิ่งร้อนตัวนะ จริงๆ แล้วนะแต่ควรบอกว่า ถ้าเกิดว่าผมเป็นอะไรไป ถ้าผมตายไปนี่นะ ท่านไม่ต้องคิดอะไรมากมาย กูแค่โดนยิงทิ้งแค่นั้นเอง ไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมพูดแค่นี้นะ พูดให้ฟัง ถ้าผมเป็นอะไรไป ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย กูแค่โดนยิงทิ้งแค่นั้นเอง เออ <laughs> เข้าใจ เข้าใจทุกอย่างอยู่แล้ว มึงเข้าใจไหม เข้าใจไหม เจ้าของตุ๊กตา กูเข้าใจมึงทุกอย่าง แค่คนคนนั้นแค่ คนคนนั้นแค่ต้องรับเคราะห์แค่นั้นเอง พ่อพระเอกและแม่นางเอกกกอกได้ฟังเนี่ย เข้าใจหรือยังว่าอยู่ในคลิปนั้น อยู่ในคลิปนั้นมันหมายถึงอะไร อยู่ในคลิปนั้น มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่า สิ่งที่คนอยู่ในครอบครัวเขาตกผลึก คุยกันแล้วตกผลึกว่าคืออะไร ทำไมขึ้นไปใครหมาไม่เห่า เห่าไม่เห่า ใครบ้างที่สนิทกับสุนัข ใครบ้างที่สนิทกับตุ๊กตาตัวนั้น แต่พอตัวตุ่นขึ้นมา พอตัวตุ่นมาขึ้นมาคือจับเรื่องครอบครัวเป็นหลัก คนคนนั้นก็หายออกจากสารบบ คนคนนั้นก็ไม่เกี่ยวเลย วันดีคืนดีคนคนนั้นกลับโผล่ขึ้นมา คนคนนั้นกลับโผล่ขึ้นมาอยู่ในระบบของโซเชียล คนคนนั้นกลับโผล่ขึ้นมาอยู่ในระบบของโซเชียล แล้วปกป้องเจ้าของตุ๊กตา เจ้าของตุ๊กตาก็เสือกปกป้องคนคนนั้น และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม คนคนนั้นเขาเป็นพราน คนคนนั้นเขาเป็นพรานป่า เขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาเป็นพรานป่า เขาเป็นพรานป่า เชี่ยวชาญชำนาญการในการขึ้นเขาลงเขา เขาเป็นพรานป่าครับ อยู่ในนิทานนะ อยู่ในนิทานนะ เขาเป็นพรานป่าครับ ระหว่างพ่อพระเอกกับคนคนนั้น ใครขึ้นเขาเก่งกว่ากัน ระหว่างพรานป่ากับคนกรีดยาง คนคนนั้นเขาเป็นพรานล่าสัตว์ เขาเป็นพรานป่าครับ เขาเชี่ยวชาญชำนาญการในภูเขารอบนี้แม่งทุกลูก เขาเป็นพรานป่าครับ เข้าใจไหมล่ะ นิทานนะ พรุ่งนี้ร้อนตัวออกมา กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ถ้าน้าแตตายไปก็คือก็จบไป ถ้ากูโดนยิงไปก็คือจบแค่นั้นเอง คุณเข้าใจคำว่าพรานป่าไหม เขาเป็นพรานป่ามาก่อน ปัจจุบันด้วย เขาเป็นพรานป่า เขาเป็นนักแม่นปืน พรานป่ายิงสัตว์เป๊ะนะ